กลัวการขายบ้านนะครับ ขายบ้านไม่เป็นนะครับ คุยกับลูกค้าไม่เป็น เดินเอกสารไม่เป็นนะครับ กลัวเรื่องการขายนะ ก็มีพี่ๆเพื่อนๆคุยมาปรึกษากันนะครับ ว่าเฮ้ย อยากสนใจนะธุรกิจเนี้ยสร้างบ้านขายอะนะครับ แต่ว่าเราก็เคยสร้างบ้านตัวเองด้วยนะครับ เคยสร้างมา 2-3 หลังด้วย พอจะรู้เรื่องก่อสร้างบ้างอะไรบ้างนะครับไอ้เรื่องสร้างอะคิดว่าโอเค พอจะรู้ แต่กลัวเรื่องการขายนะครับ จะทำยังไงดี กลัวเรื่องการขายนะ เพราะว่าขายไม่เป็นเลยนะครับ โพสต์ก็ไม่เป็น ยิงแอดก็ไม่เป็น คุยกับลูกค้าเดินเอกสารก็ไม่เป็น ไม่เป็นอะไรสักอย่างเลยนะครับ โอเค อย่างแรกเลยนะครับ ง่ายๆสั้นๆเลยนะ ถ้าเราไม่อยากขาย พูดถึงเราไม่อยากขายก่อนนะครับ เราอยากสร้างขายแต่เราไม่อยากขายเองนะครับ มีวิธีเดียวเลย ให้นายหน้าขายนะครับ ถ้าพูดแบบสั้นๆง่ายๆนะครับ โยนให้นายหน้าเลยครับ <laughs> ให้นายหน้าขายไปเลย 3% 4% ก็ว่ากันไป ไม่ต้องไปยุ่งเรื่องคน ไม่ต้องคุยกับลูกค้า ไม่ต้องเดินเอกสาร ไม่ต้องตามนะครับอ่ะแบ่งให้นายหน้าไป 3% 4% ก็ว่ากันไป 2% ก็คุยกันดูนะครับ อันนี้คือง่ายๆสั้นๆเลย อีกอย่างหนึ่งนะครับ เฮ้ยอยากลองดูนะครับ เฮ้ยอยากลองขายดู ขายไม่เป็นหรอกแต่อยากลองนะครับ เฮ้ยอยากเรียนศึกษาเพิ่มเติมก็ว่ากันไปนะครับ จริงๆก็ไม่ได้ยากนะครับ คุยกับลูกค้านะ พาลูกค้ามาดูเรื่องไหนที่เราไม่รู้เนี่ยเราก็ศึกษาเดินเอกสาร เราไม่รู้เราก็ไปแบงก์บ่อยๆ <laughs> เฮ้ยต้องใช้อะไรบ้างต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่นลูกค้ามาดูก็ลองคุยดูอะไรดูก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับลองคุยกับลูกค้าตามเอกสารต่างๆอะไรเงี้ย ก็ลองทำดูได้ ผมคิดว่าไม่ยากนะ โพสต์โปรโมทอย่างเงี้ยโพสต์ลงกลุ่มต่างๆก็ไม่ยากง่ายๆถ่ายรูปอย่างเงี้ยก็ลองถ่ายดูหลายๆรูปหลายๆมุมแล้วก็มาเลือกมาแต่งดูก็ไม่ยากง่ายๆนะครับไม่ยากนะไม่ยาก แล้วก็หลายเรื่องนะครับยิงแอดโฆษณาอะไรเงี้ยลองศึกษาดูได้นะครับก็ไม่ยากนะครับไม่ยากทุกอย่างอ่ะผมว่า ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ถ้าเราอยากทำนะครับถ้าเราอยากทำก็ไม่ยากลองเรียนรู้ดูลองศึกษาดูลองทำดูผมคิดว่าก็ไม่ยากเกินความสามารถนะครับบางท่านอาจจะอายุเยอะมากๆแล้วอาจจะ60 50 60 70อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเข้าใจว่า ในเรื่องการคอมการยิงแอดการโพสต์การหาลูกค้าอะไรอาจจะไม่ค่อยเก่งนะครับอันนี้ก็เข้าใจอยู่นะก็ถ้าทำไม่ได้จริงๆไม่อยากเรียนรู้ศึกษาจริงๆนะครับก็ให้นายหน้าขายให้เลยนะครับให้นายหน้าไปเลยก็แบ่งส่วนแบ่งให้นายหน้าไปนะครับแต่ถ้าอยากลองเรียนรู้ดูผมคิดว่าก็ไม่ยากอย่างที่คิดแล้วเราก็ไม่ต้องเสียค่านายหน้านะครับอ่ะประมาณนี้ใครสนใจสร้างบ้านขายนะครับผมมีคอร์สฟรีมาแจกให้นะสอนทุกวันพุธเวลา 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มนะครับเป็นไลฟ์สดสอนในกลุ่มปิดนะเดี๋ยวชี้ช่องทางให้ใครไม่มีทุนทำยังไงมีที่ดินไม่มีทุนทำยังไงไม่มีที่ดินไม่มีทุนทำยังไงเดี๋ยวบอกให้นะครับเดี๋ยวสอนให้ทักไลน์มานะครับไลน์มีตัว @t Thailand W H ฮ่องกง99นะครับทักไลน์มาเดี๋ยวส่งลิงก์กลุ่มให้เรียนย้อนหลังก่อนก็ได้นะ วันพุธ1 ทุ่มมาเจอกัน